สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเคลียร์พื้นที่พี่น้องเคลียร์พื้นที่เฮ็ดคอกกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคอกกระต่ายเพราะว่าสิเอาออกจากหลังบ้านเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านแล้วมันก็เหม็นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าเฮาเคลียร์พื้นที่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด นี่ก็ยกขอนง่ายของยกไปยกมาอยู่พี่น้องเนาะ หม้องเก็บของก็ไว้แต่หม้องเก็บของย้ายไปย้ายมา ย้ายออกเพราะว่า สิเอาสังกะสีเอาหยังมาใส่เนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดหม้องไว้ดีๆก็จ้างเพิ่นมื้อละ400เนาะพี่น้องสองผัวเมีย อีกคนหนึ่งกับแม่บ้าน ประจำเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านประจำอยู่นี่ล่ะอยู่นำประจำเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดซอยกัน ให้มันได้แล้วแต่ปานนั้นก็จ้าง3มื้อพู้นเด้อพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดช้าช้า จ้าง3มื้อ ซั่วสิเฮ็ดแล้ว แต่ปานนั้นก็บ่แล้วสมบูรณ์ดีดอกพี่น้องก็ฟ้าวย้ายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นฟ้าวย้ายซอยให้มันได้แล้ว นี่ค่ะก็เรียบร้อยวันนี้ก็สิมาขึ้นโครงเด้อพี่น้อง เฮ็ด4ห้องเด้อพี่น้อง ทางกว้างก็สิเป็น ทางยาวก็สิเป็น3เมตร บ่เป็น4เมตรทางกว้างน่ะ3เมตรเนาะพี่น้องเนาะ4คูณ3เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้4ห้อง ก็รวมหมด ทั้งหมดก็ประมาณ20,000ล่ะพี่น้องทั้งอันค่าใช้จ่ายเนาะ รวมทั้งค่าใช้จ่ายก็จ้างเพิ่น3มื้อพู้นพี่น้อง ก็ขยายออกมาก็กะว่าเฮ็ดกระต่ายไว้ข้างบน ไก่อยู่ข้างล่างอันนี้ไม้ก็มาซื้อเองเด้พี่น้องไม้ยูคา ไม้ยูคาเที่ยวละ1,500เนาะพี่น้อง2เที่ยวก็เป็น 3,000 มาซื้อเอง2เที่ยเป็น 3,000เนาะพี่น้องเป็นเงิน 3,000 วันนี้ก็อิฐบล็อกก็100ก้อนพี่น้อง100ก้อน ก็750เนาะพี่น้องเนาะ100ก้อน ก็สิถือ7บาทกว่าอยู่พี่น้องอิฐบล็อกเนาะคำนวณได้ อิฐบล็อก100ก้อนก็ ขับรถมาขึ้นเอาเองพี่น้องก็ให้เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็มา ซื้ออุปกรณ์ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิมาสังกะสี สังกะสี 6,000 กว่า 2เที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเที่ยวละ 6,000 กว่า20แผ่นเนาะพี่น้องเนาะ20แผ่นเพิ่นก็สิขายฟุตละโอ้ยตารางเมตรละ260เนาะพี่น้องเนาะ ตารางเมตรละ260มาซื้ออุปกรณ์ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็แล่นเอง แนวใดก็มาซื้อเองล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาลงอิฐบล็อกลงอุปกรณ์ลงหยังเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นมุงสังกะสีให้ นี่พี่น้องก็มุงไปเรื่อยๆก็ใกล้แล้วแล้วเพิ่นก็สิไว้หม้องกรงกระต่าย อันนี้เพิ่นก็สิมามุง ซื้อไม้มาให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านเพิ่นก็สิไปกวาดขยะกวาดหยังทางพุ้นแต่สำหรับสองผัวเมียนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดหลังคาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดเทิบไว้ซื่อเถาะ เฮ็ดเทิบให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผู้หนึ่งก็นั่งตัดสังกะสี ซอยกันพี่น้องเฮ็ดซอยกัน เฮ็ดภาย3 มื้อก็ย้ายกระต่ายเข้าไปพี่น้อง ย้ายกระต่ายเข้าข้างใน นี่ อันนี้สิเป็นหม้องเก็บของเด้อพี่น้อง นี่ผู้หนึ่งก็สิตัดสังกะสี ยื่นกันแล้วพี่น้อง แต่เฮ็ด3 มื้อพู้นเด้อนี่จั่งสิแล้วบ่ได้แล้วง่ายๆเด้อค่ะ เพื่อสิเคลียร์พื้นที่ ทางหลังนี่สิเอาอั่น ผ้ายางปิดไว้เนาะพี่น้องนี่ทางหลัง ยายเลาก็เอาผ้ายางปิดไว้เพราะว่าเขาเจ้าฉีดยาผลไม้ฝั่งทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิโหยมาหากระต่ายก็ย้านกระต่ายตายเนาะ ก็ปิดไว้ดีๆแต่ว่าข้างหน้าก็สิเปิดพี่น้อง แต่ว่าก็สิเฮ็ดไอ้ กั้นเพิ่นไว้ทางหน้าก็สิเปิดยามฝนตกจั่งสิเอาผ้ากั้นลงเนาะพี่น้องเนาะผ้าเขียวลง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เฮารักกระต่ายเฮาก็ต้องเลี้ยงกระต่ายเพิ่นดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้บรรยากาศถ่ายเทจักหน่อย ทางหลังก็สิเป็น สวนผลไม้อีกสวนหนึ่งพี่น้อง บัดนี้เราก็สิมาย้ายกระต่าย เรียงเคลียร์พื้นที่เอาอิฐบล็อกมาเคลียร์ ตั้งขากระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งให้เพิ่นสูงจากพื้นจักหน่อย ถ้าต่ำหลายก็บ่ดีพี่น้อง เฮาก็สิมาย้ายกรงกระต่าย ย้ายเข้าไปเรื่อยๆพี่น้องให้มันเต็ม พื้นที่ นี่ค่ะที่กระต่าย อันนี้เราก็สิซอยกันย้ายพี่น้อง ย้ายไปย้ายมายับซ้ายแล้วก็ยับขวาแล้วก็ยับขวายับซ้ายอยู่นี่ล่ะพี่น้อง สิมาเบิ่งว่าเพิ่นสิเข้าล็อกเข้าหยังกันบ่เบิ่งเอาซ่องซ่องซ่องเอา มันบ่พอก็เอาก้อนอิฐมาใส่ เอาก้อนอิฐมาใส่ให้มันนี่กันก็เคลียร์พื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย นี่ก็ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง นี่ มันกระต่ายก็แล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้อง กระต่ายก็ออก เพิ่นก็สิงงว่าเอ๊ะ ย้ายกันพี่น้องย้ายยกซอยกันโอ้ย เพิ่นก็สิงงว่า ที่ของเพิ่นหม้องของเพิ่นเนาะพี่น้อง ฉันคือได้ย้ายไปย้ายมาแท้ มันก็งง เพิ่นก็สิงงจักหน่อย ก็สิอวยไล่กันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นออกเพิ่นเข้าจั่งใด ประตูอยู่ทางใดอันนั้นทางใดอันนี้ทางใดล่ะพี่น้อง สิวนไปวนมาอยู่นี่ เคลียร์พื้นที่ก็แล้วมื้อหนึ่ง ตื่นยามเช้ามาก็เฮ็ดอีกเด้อพี่น้อง ตื่นยามเช้ายังบ่ทันแล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปเรื่อยๆพี่น้องให้มัน เข้าที่เข้าทาง สองมื้อสามมื้อพู้นล่ะพี่น้อง ซั่วสิแล้ว แต่ปานนั้นยามมื้อเช้าเขาก็ฉีดยาผลไม้ว่าซั่น จนได้บอกว่าอย่าฉีดอย่าฉีดทางนี้ รู้ว่าเรามีกระต่ายอยู่ก็สิฉีดอย่างเดียว ขนาดอยู่สวนไกลๆกัน มันไก่ก็ออกมาหากินเด้อพี่น้อง ข้างล่างกะว่า กระต่ายเฮ็ดหัวอาหาร เหี่ยเนาะ ไก่เพิ่นก็ออกมาหากินเด้อพี่น้องเพิ่นก็มากินใต้กรงกระต่ายน่ะ เพิ่นก็ออกมาหากินใต้กรงกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็ได้ กระต่ายหมู่นั้นก็เต้นก็เยาะแกะแยะอยู่ข้างล่าง ก็พากันไปเคลียร์ทางพู้นซั่วสิแล้วพี่น้อง กระต่ายก็เต้นหน้าเต้นหลัง ก็หามเข้าไปเคลียร์ทางพู้นพี่น้อง ซั่วสิแล้วซั่วสินี่ แต่ว่าก็มีความสุขดีพี่น้อง ไปหาสำรวจความเรียบร้อยเด้อนั่น หาสำรวจความเรียบร้อย พอเรารักเขาเราก็ต้องเฮ็ดให้เขาดีๆ อันนี้ก็หามมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิปล่อยให้ขี้เพิ่นลงใต้ล่าง หัวอาหารลงใต้ล่างให้ไก่เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้นี่ได้ล้างถาดกระต่ายได้ล้างนี่ดี บัดนี้เดี๋ยวนี้เอาออกจากหลังบ้านพี่น้องก็เลยเอามาไว้ทางพี้ เอามาไว้หลังสวนเพิ่นสิบ่ได้เหม็นขี้เพิ่นเนาะ เฮ็ดงานหมดมื้อก็พากันเมื่อยพี่น้อง แต่ข้อย ก็ยังเมื่อย กระต่ายน้อยออก กระต่ายออกแล้วบัดนี้พากันลัดกระต่ายเด้อบัดนี้ กระต่าย มันย้านคนเนาะพี่น้องเนาะเห็นหามมันไปแล้วมันแล่นออก พู้นไล่คุบกันบัดนี้ ไล่คุบกระต่ายกันบัดนี้ ซั่วสิแล้ว กระต่ายเป็นร้อยพู้นเด้พี่น้อง มันก็เลยยากจักหน่อย หัวอาหารก็หมด อาทิตย์ละสอบ อาทิตย์ละสอบพู้นเด้พี่น้อง เดือนหนึ่งน่ะสี่สอบ ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งกระต่าย อาทิตย์ละ1,200 1,200พี่น้อง 4,800แล้ว หาแต่หัวอาหารให้กระต่าย แต่ว่าก็ซ่างเถอะ ว่ายายไหวเลาเอากระต่ายไปเขาเพิ่นจับได้แล้ว เฮ้ย ทั้งหามทั้งไล่จับกระต่ายล่ะพี่น้อง หม้องไว้กระต่ายนี่ก็หมดประมาณ 20,000เด้อพี่น้อง หม้องไว้ กรงกระต่าย หาแนวมาปิดยายเพิ่นก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา ไก่ก็ฮ้องกิ๊กๆแก๊กๆอยู่ข้างนอกก็ได้ ก็เคลียร์พื้นที่ ซั่วสิไว้เต็มเด้อพี่น้อง ข้างหน้าก็สิเป็นเอาผ้าเขียวมาปิดกันฝนกันหยังเนาะพี่น้องเนาะ กันฝนเพื่อกระต่ายเป็นวงเป็นหวัดไปซั่นล่ะ เอาสังกะสีมาปิดไว้ยายไหม บัดนี้ไก่แจ้หมู่หนึ่งก็สิอยู่ทางนอกเด้อพี่น้อง อีกไก่หมู่หนึ่งเพิ่นก็สิอยู่ข้างใน มีอยู่ข้างนอก มีข้างใน หามกระต่ายมาพากันใกล้แล้วเลยพี่น้อง ก็อยู่นำกันไปเรื่อยๆพี่น้องก็เบิ่ง เอาอิฐบล็อกมา เอามาค้างขากระต่ายพี่น้อง อิฐบล็อกค้างขากระต่าย ให้เพิ่นยกพื้นสูงจักหน่อย เพราะว่าย้านนั่นน้ำไหลเข้านะพี่น้อง ยามฝนตกมาน้ำสิสาดเข้าไหลเข้า ก็ขนไปซอยกันขนไปเพื่อว่าสิปิดเนาะ ปิดกรงกระต่าย บ่ให้เพิ่นออก เบิ่งอีแพนด้ากับยายไหม แพนด้า แพนด้ากับยายไหม ก็พากันยืนพิจารณาล่ะพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งใด ก็ซอยๆกันไป เห็นหลบซ้ายหลบขวาแล้วขวาหลบซ้ายอยู่หั่นล่ะ แล้วแล้วพี่น้อง นี่ แล้วแล้ว เอาผ้าเขียวมาปิดกั้น เพราะว่าย้านฝนสาดเข้าเนาะพี่น้องเนาะ